ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการฝึกวิทยายุทธในการเขียนโปรแกรมฝั่งเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับ ที่เราจะใช้เป็น backend หรือโปรแกรมหลังบ้านของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตัวพระเอกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือตัว Express ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น framework ที่ จะนำมาใช้ในการจัดการตัวหลังบ้านของเรานะครับ โอเคนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดตัว วี เอส Code ขึ้นมาก่อน ครับ จากนั้นก็ให้เปิดไปที่ตัว Google ครับ เราก็เข้าไปที่ Google เพื่อที่จะทำความรู้จักกับตัว Express กันนิดหนึ่งนะครับ ไปที่เว็บไซต์ Google จากนั้นก็ให้พิมพ์ว่า Express เจ เอส อย่างนี้นะ เข้าไปในเว็บไซต์ของตัว Express Node เจ เอส ครับหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีการอธิบายนะครับว่าตัว Express คืออะไร ครับตัว Express นะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราสร้างตัวเว็บแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยตัวมันเองเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของ framework ครับ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเราจะใช้งานตัว Express ทำอย่างไรนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกมาที่ตัวนี้ครับ ตัว Getting Start จากนั้นก็ดูในเมนูที่ชื่อว่า Installing ตัวนี้นะครับ โอเค ก็อันดับแรกนะครับ เราก็สร้างตัวโฟลเดอร์ที่จะใช้เก็บตัวแอปพลิเคชันหลังบ้านของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็กลับไปที่ตัว วี เอส Code ตัวนี้นะครับ ก็ให้เปิดตัว Navigator ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ตัว Open Folder ซึ่งทีนี้ในที่นี้นะครับ เราก็ต้องไปสร้างตัวโฟลเดอร์ที่จะใช้ในการทำงานนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็นของผมก็จะเลือกเป็น เดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ตั้งชื่อว่า React Backend แล้วกัน โอเคครับ เสร็จแล้วก็ select folder ตัวนี้ นะครับ จากนั้นก็ให้เปิดตัว Terminal ขึ้นมา หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ลอง ใช้คำสั่งตามที่ในเว็บไซต์เขาสอนมานะครับ ก็ให้เราสร้างตัว โฟลเดอร์นะครับ ผมชื่อใช้คำสั่ง mkdir แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ในที่ผมตั้งชื่อว่าตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วกันนะครับ โฟลเดอร์ของผมชื่อเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง cd เพื่อจะเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมา ทีนี้นะครับ โอเค ผมก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ ถ้าเกิดเราดูตามนี้นะครับ ผมก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมา นะครับ จากนั้น ให้ใช้คำสั่ง npm init นี่นะครับ ก็ copy มาเลยก็ได้ครับ แล้วก็เอามาวางในตัว terminal ของเราตัวนี้นะครับ ผมก็กดปุ่ม enter มันก็จะถามข้อมูล ครับ มันก็จะถามข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ควรใช้ข้อมูลที่เป็นค่า default ของมันนะครับ ก็กด enter ผ่านไป อย่างในที่นี้ถ้าเกิดผมกด enter ผ่านไป มันก็ตั้งชื่อตามค่าที่อยู่ในวงเล็บตัวนี้ก็คือ server นะครับ ผมก็กด enter ผ่านไปครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ก็กด enter ผ่านไปนะครับ description ถ้าจะใส่ก็ ก็ใส่เข้าไปครับ แต่ว่าในที่นี้ผมก็ไม่ใส่ดีกว่านะครับ ตรงนี้มันก็จะถามว่าตัว entry point จะให้ชื่อไฟล์อะไร เราขอเปลี่ยนเป็นไฟล์ server dot js ดีกว่า แต่ถ้าเกิดใครไม่เปลี่ยนมันก็จะตั้งชื่อให้เป็น index dot js ซึ่งเป็นตัวไฟล์ entry point ของเรา ครับ ก็ enter ผ่านไปเรื่อยๆครับ โอเคนะครับ เมื่อดำเนินการเสร็จนะครับ ตัว Express มันก็จะสร้างตัวไฟล์ ตัวหนึ่งมาให้เรานะครับ ชื่อว่า package dot json ก็ลองคลิกเข้าไปดูครับ ตัวนี้นะครับ มันก็คือไฟล์ เหมือนกับ package dot json ที่เรารู้จัก กันมาก่อนหน้านี้ ตอนที่เราสร้างโปรเจกต์ทางฝั่ง Client นั่นแหละนะครับ โอเคครับ ในลำดับถัดไป เราก็จะติดตั้งตัว package ที่ชื่อว่า Express ตัวนี้นะครับ ก็ copy มานะครับ ก็ copy มาก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับ copy มาเลย npm install แล้วก็ตามด้วย express นะครับ แล้วก็ใส่ตัว option ก็คือขีดขีด save เพื่อที่จะให้ให้ตัว package dot json เนี่ยเก็บเป็นลักษณะของ log ไว้นะครับ log ไฟล์ไว้ ครับ กด enter ครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเคก็ก็เป็นการติดตั้งนะครับตัว Express ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราใช้ก็คือตัวที่เรียกว่า CORS นะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็ คีย์ ข้อความคำค้นว่า CORS policy นะครับ จากนั้นก็ดูว่าตัว CORS นี่คืออะไรนะครับ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า developer mozilla dot org นะครับ ก็ไปทำความรู้จักว่า CORS คืออะไรครับตัวนี้นะครับ ตัว CORS ก็ย่อมาจากตัว Cross Origin Resource Sharing นะครับ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถที่จะทำการร้องขอบริการต่างๆนะครับ ข้ามตัวโดเมนนะครับ หรือต่างโดเมนกันได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้ เวลามีการเรียกใช้ข้ามโดเมน ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ ตัวเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็จะทำการบล็อกคำร้องขอนั้นนะครับ ไม่ให้เกิดการเชื่อมต่อกันนะครับประมาณนี้ยกตัวอย่างเช่น ในที่นี้ก็จะมีตัวโดเมนโดเมนจาก A ใช่ไหมครับ กับโดเมนจาก B กรณีนี้ครับ ถ้าเกิดตัวเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันมี policy หรือรับข้อมูลจาก เอ ดอท คอม อย่างเงี้ยครับ มันก็จะปฏิเสธ ไม่ให้การเชื่อมต่อจากโดเมน บี ดอท คอม นะครับพอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะบล็อกไม่ให้เข้า หรือว่าไม่ให้การไม่ไม่ไม่ให้เกิดการเชื่อมต่อกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้เราจะใช้ CORS นะครับ การที่จะใช้ CORS เราก็จะมีตัวแพ็กเกจตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว CORS npm npm นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการติดตั้งครับ npm ก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ installation ก็ใช้คำสั่งตัวนี้ครับ ก็ก๊อปมาเลย เราก็กลับมาที่ตัว วี เอส Code ของเราตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาคำสั่งมาวาง แต่ที่นี้นะให้เราใช้ option ขีดขีด save นะขีดขีด save ไปด้วยเพื่อที่จะให้ตัว package dot json ตัวนี้นะครับทำการเก็บ log ไว้ กด enter มันก็ทำการติดตั้งนะครับอ่ะแป๊บเดียวตอนนี้เราก็จะมีตัวแพ็กเกจตัวนี้นะครับที่ติดตั้งไปแล้วคือ CORS แล้วก็ Express สองตัวตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ตัว Express ในเบื้องต้นกันดูนะครับ ก็ให้ทุกคนอลองเข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ Express ของเรา ตัวนี้ตัวเดิมเนี่ยนะครับ express js dot com ตัวนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็มาที่ตัวนี้ครับ มาที่ getting start แล้วก็มาดูที่ตัว hello world นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม hello world โปรแกรมทดสอบนะครับ คลิกเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการสร้างตัว hello world โดย method ที่เราใช้ก็จะเป็น method ที่ชื่อว่า get นะครับ method ที่ชื่อว่า get จากที่ผ่านมานะครับในตอนแรกนะครับของการบรรยายก็คือเราจะมีตัว method ที่เราจะใช้ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ตัวนะครับ ก็คือมี post มี get มี put แล้วก็มี delete ลักษณะนี้นะครับ ในที่นี้เราก็จะทดสอบโดยใช้ method get นะครับสำหรับตัวอย่าง hello world โอเคนะครับ ก็ขอย้อนกลับมาที่หน้าเว็บของตัว hello world ตัวนี้นะครับ ก็ เราจะ copy โค้ดตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แต่เพื่อความให้เรา เคยชินนะครับ ก็อยากจะให้ ทุกคนนะครับ ลองคีย์ด้วยมือของเราเอง นะครับ มันจะได้คุ้นชินนะครับ ผมก็ทำการสร้าง ไฟล์ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า server เดี๋ยวเราจะสร้างไฟล์ชื่อว่า server เพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนที่เรา สร้างโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราบอกว่า entry point ของเราเนี่ย มันเป็นไฟล์ชื่อ server dot js ใช่ไหมครับ คือเป็นไฟล์ที่เราจะใช้รันนะครับ เข้าไปดูได้ในตัว package dot json ตัวนี้นะครับ เพราะนั้น ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เราสร้างตัวไฟล์ตัวหนึ่งนะครับ คลิกขวา แล้วก็สร้าง new file นะครับ ตั้งชื่อว่า server dot js ตัวนี้ครับ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา จากนั้นนะครับ เราก็ทำการสร้างตัวโค้ด แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างพร้อมกัน ก็จะ พิมพ์นะครับ const ประกาศตัวแปรตัวหนึ่งชื่อว่า express เท่ากับ require แล้วก็บอกว่าเป็น express แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องระบุตัวเวอร์ชันก็ได้ const นะครับ app สร้าง object ตัวนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเข้าถึงตัวบริการของ express แล้วก็สร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเก็บพอร์ตที่จะทำงานในการที่จะ รับการร้องขอจากตัวเซิร์ฟเวอร์ผมขอใช้เป็นสัก สี่พัน แล้วกัน เพื่อ จะไปรบกวนตัวอื่นนะครับ โอเคในลำดับถัดไปนะครับ เราก็จะเขียนโค้ดในส่วนของการที่จะให้ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ คอยรอรับการเชื่อมต่อหรือ listen นะครับ ก็ให้ listen ไปที่พอร์ตที่เรากำหนดไว้ในที่นี้ก็คือ สี่พัน นะครับ จากนั้นผมก็นิยามตัว arrow function นะครับ เพื่อที่จะแจ้งข่าวสาร ว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันกำลังทำงานอยู่นะ ผมก็ console log ครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความ ในที่นี้ผมก็จะใช้ตัว backtick ครับ backtick ก็คือตัว อักขระที่อยู่ใต้ตัว escape นะครับ ตัวที่เราใช้เปลี่ยนตัวอักษรไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นผมก็ พิมพ์ไปนะครับว่าอยากจะให้พิมพ์อะไรผมพิมพ์ว่า server has started on port แล้วเราก็ใส่ตัวพอร์ตของเราไปนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้ตัว dollar sign แล้วก็ เชื่อมต่อ string ในลักษณะนี้นะครับ อ่ะ โทษทีนะครับ ต้องเอาไปไว้ใน backtick ผมก็ลบตัวนี้ แล้วก็ย้ายไปไว้ใน backtick โอเค ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอันเรียบร้อยนะครับ จากนั้น ผมก็จะไปสร้างตัวโค้ดอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือ โค้ดที่เป็นตัว route นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อก็จะเป็นให้เป็นลักษณะ get ก่อนในเบื้องต้นนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์ get app get ครับแล้วก็ใส่ path ที่เราต้องการที่จะให้เชื่อมต่อในที่นี้ผมก็เป็น slash get แล้วกันนะครับ จากนั้น ผมก็สร้างตัว arrow function นะครับ เพื่อที่จะรองรับเพื่อที่จัดการการเชื่อมต่อครับตัวนี้ผมก็จะสร้างตัว parameter สองตัวนะครับ ก็คือ request แล้วก็ response เอาง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ send send ข้อความกลับไปยังผู้เรียกนะครับว่า hello world โอเค อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค จากนั้นผมก็เซฟ เครื่องผมตอนนี้ผมตั้ง auto save ไว้แล้วนะครับ เพราะนั้นมันก็จะเซฟอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับวิธีการทดสอบการทำงานของโปรแกรมนะครับ ก็ให้เราเปิดตัว โปรแกรม Postman ขึ้นมานะครับ อันนี้คือ Postman นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตั้งโปรแกรม Postman นะครับ ก็ขอให้กลับไปติดตั้งตัวโปรแกรม Postman ก่อนนะครับ ก็ไปที่ Google นะครับ แล้วก็search หา Postman ดาวน์โหลด ตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ตัวเว็บไซต์ Postman นะครับ แล้วก็เลือกตัวซอฟต์แวร์ให้ตรงกับแพลตฟอร์มของท่านนะครับ เป็น Windows เป็น Mac หรือเป็น Linux นะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดมาติดตั้งนะครับ โอเค ตัวนี้เครื่องผมติดตั้งแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วผมก็จะไปต่อเลยนะครับ โอเค ผมก็จะเปิดโปรแกรม Postman ขึ้นมา นี่คือตัวโปรแกรม Postman นะครับ จากนั้นผมก็ ไปที่ตัว new workspace นะครับ ไปที่ workspace เสร็จแล้วผมก็ new workspace ก็ตั้งชื่อไปนะครับว่า test server แล้วกันนะครับ โอเคผมก็ทำการ create ขอหน้าจอใหญ่ๆดีกว่า กดปุ่มเพื่อที่จะทำการสร้างการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ผมขอหดเข้ามาหน่อย โอเค อันนี้คือหน้าต่างของ Postman จากนั้นผมก็จะดำเนินการเชื่อมต่อ ผมขอย้าย Postman ไปอีกข้างนึงดีกว่า มาทางนี้ จากโค้ดตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเราเปิด ตัว รอรับการร้องขอแบบ get เพราะนั้นตรงนี้ผมก็จะต้องเลือกการร้องขอแบบ get นะครับ ผมก็จะเลือกการร้องขอตรงนี้เป็น get นะครับ แล้วก็ใส่ ยู อาร์ แอล ไปครับ ในที่นี้พอร์ตของเราเนี่ย เราก็จะเปิดอยู่ที่พอร์ต สี่พัน ครับ เปิดอยู่ที่พอร์ต สี่พัน เพราะนั้น ตรงนี้ผมก็ต้องขีดว่า localhost http localhost host แล้วก็พอร์ต สี่พัน แล้วก็ใส่ route ไปนะครับ ก็คือเป็น get ลักษณะนี้นะครับ นี้นะฮะ ลักษณะนี้นะครับ เป็น get นะครับ แล้วก็ route เป็น get เหมือนกันอย่างนี้ จากนั้นนะครับผมก็กดปุ่ม send ปุ่ม send ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะรับตัว request ได้นะครับ เป็นเพราะว่า อ๋อ โอเคนะครับ เรายังไม่ได้รันตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอรันเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง node นะครับ เพราะตัวนี้จะรันบนตัว node js นะครับ ใช้คำสั่ง node แล้วก็ server dot js โอเค ตอนนี้ตัวโปรแกรมมันก็จะรายงานแล้วนะครับ ว่าโปรแกรมของเรารันอยู่ที่พอร์ต สี่พัน ก็เกิดจากข้อความที่เราสร้างไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้แสดงว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมีการ listen port เรียบร้อยแล้ว เราก็ส่งส่งตัว get ตัวนี้ไปใหม่นะครับ ผมก็ส่ง send ไป โอเค ตอนนี้ตัวเซิร์ฟเวอร์มันก็ ตัวนี้มันก็จะส่ง request ไปนะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์มันก็ส่ง ตัว response กลับมาเป็น hello world อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือการทำงานของ ตัว get method ที่จัดการโดยตัว Express Framework นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวในลำดับถัดไปนะครับ เราก็จะมาสร้างตัวการเชื่อมต่อในลักษณะอื่นนะครับ ก็คือในลักษณะของ put post delete update เป็นต้นนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ